PRD3GO OUT ตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับ เลยจะพาทุกคนเข้าป่าไปหาธรรมชาติกันบ้าง พาไปดูสถานที่สุด Unseen ของจังหวัดลำปางกัน ไปเก็บใบเมี่ยง พักโฮมสเตย์ สัมผัสชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ที่บ้านป่าเมี่ยงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางกันครับ ก่อนที่จะไปบ้านป่าเมี่ยงเราขอแวะเติมคาเฟอีนกันสักหน่อย ที่บ้านแม่แจ๋ม หมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ไม่ไกลจากเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอย่างปางไฮเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดของเชียงใหม่นะครับ เพียงแค่ภูเขากั้น เป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาทำให้มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ชาวบ้านแม่แจ๋มเนี่ยเป็นดินแดนของสามชนเผ่า มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษานะครับ ที่มีภาษาถิ่นมากถึง 3 ภาษาด้วยกัน ก็คือคำเมือง ภาษาลาหู แล้วก็ภาษาเย้า เป็นแหล่งปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าคุณภาพดี กาแฟของที่นี่จึงมีรสชาติที่ดีแล้วก็ไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยละครับ บ้านแม่แจ๋มยังคงเป็นเสน่ห์อันบริสุทธิ์ที่รอให้มาทำความรู้จัก ลองมาเที่ยวกันดูแล้วก็จะรู้ว่าแม่แจ๋มแจ่มแต่หนาครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่กิ่วหินนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของบ้านแม่แจ่มนี่แหละ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความงดงามนะครับ เหมาะแก่การมาชมวิวบริเวณที่แห่งนี้นะครับ กิ่วหินนะครับ กิ่วในภาษาเหนือเนี่ยก็คือสถานที่หรือว่าเส้นทางทางเดินแคบๆเล็กๆนะครับ แล้วก็บริเวณเนี้ยเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงาม สูงเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้นะครับ พอขึ้นมาด้านบนกิ่วหินแล้วนะครับ ที่จุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นกับวิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านล่างฝั่งนี้เป็นจังหวัดลำปางนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 1,400 เมตรนะครับ ก็ทำให้มีทัศนียภาพที่ดีสวยงาม แล้วก็เหมาะแก่การมาท่องเที่ยว ใครที่มาเชียงใหม่ผ่านลำปาง ลำปางไปเชียงใหม่เนี่ยก็ลองแวะกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำถ้าหากว่าอยากมาชมวิวสวยๆ ด้านบนของกิ่วหินของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบ้านแม่แจ่มเลย
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงจากบ้านแม่แจ๋มเราก็เดินทางมาถึงที่บ้านป่าเมี่ยงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ ชุมชนเล็กๆท่ามกลางขุนเขาอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง ห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ 80 กิโลเมตร ถ้าหากว่ามาจากทางเชียงใหม่ก็ประมาณ 60 กิโลเมตร ผ่านบ้านแม่กำปอง แต่ว่าทางก็จะลาดชันมากกว่า การเดินทางมาที่นี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เนื่องจากว่าเป็นภูเขาโค้งแล้วก็ลาดชัน หากไม่ชินเส้นทางแนะนำให้ใช้บริการของรถท้องถิ่นดูนะครับ ที่นี่ยังคงใช้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย เงียบสงบ สมกับเป็นสถานที่สุดสโลว์ไลฟ์ที่หลายคนเลือกมาชาร์จพลังให้หายเหนื่อย ก่อนกลับไปทำงานนั่นเองครับ บ้านป่าเมี่ยงหมู่บ้านที่เก่าแก่อายุกว่า 200 ปี ชาวบ้านมีอาชีพตัดใบเมี่ยงขาย บ้างก็ปลูกชาอัดสำแล้วก็ปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนนะครับไปสวนเมี่ยงหรือว่าสวนชานะครับในบ้านป่าเมี่ยงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับหนึ่งหมู่บ้านที่มีการทำเมี่ยงเยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดลำปางเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าสวนชาสวนเมี่ยงของคุณลุงคุณป้าที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้จะเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับ นี้อยู่กับคุณลุงอะไรครับผม
ลุงสวน
ลุงชวนเนาะ
ลุงสวน
ที่ตรงเนี้ยครับมีทั้งหมดกี่ไร่อะครับที่ปลูกต้นเมี่ยง
เฉพาะนี่2 ไร่
เนาะมี2 ไร่
อื่นมีเยอะอยู่ หลายไร่อยู่
แต่ว่ามีหลายจุดอยู่เนาะ
หลายจุดหลาย
เขาปลูกกันเยอะไหมครับในหมู่บ้านเนี่ย
เยอะ
เยอะครับ
บ้านปลูกเยอะส่วนมากทำเมี่ยงหลัก
อ๋อ ทำเมี่ยงเป็นหลักเลยนะครับผมต้นเมี่ยงเนี่ยมันคือต้นอะไรอะครับเป็นต้นชาหรือว่ายังไง
ทำ ทำไมต้นชาละแต่เขาไปทำชาก็อยากชา
อ๋อ
เขาทำเมี่ยงเอามานึ่งก็อยากเมี่ยงสองสี่สามสี่
อืม อ๋อก็คือถ้าเกิดเอายอดไปทำชาที่ตากแห้งเนี่ยเอาไปทำชาชงกินได้
ชาอ่อนๆมัน
มาดูกันว่าเทคนิคการตัดเมี่ยงจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นใบเมี่ยงที่เราได้มาเก็บกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เก็บแล้วอ่ะเราจะเอาใบเมี่ยงไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปขั้นตอนเอาไปนึ่ง
อ๋อเอาไปนึ่ง
ไปนึ่ง
ครับผมหลังจากนึ่งแล้วก็เอาไปขายเลยเหรอครับ
เอาไปมัดชุบเรามัดเป็นกำมัดเป็นกำแล้วเอาไปขายเลย
พอเราเก็บได้1กรัมเนี่ยเอาไปนึ่งแล้วก็มัดเป็นกำอีกก็กำละ10 บาทเอาไปขายต่อ
ขายต่อ
ส่วนใหญ่เมี่ยงที่เราเอาไปนึ่งแล้วเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรต่อครับ
เขาเอาไปเคี่ยวกินตอนอาหารว่างนะ
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตอาจจะเป็นคนในภาคเหนือส่วนใหญ่เนาะที่รับประทานบริโภคเมี่ยงเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้เป็นเหมือนอาหารว่างหลังจากกินข้าวเสร็จหรือว่าอ่ะว่างๆก็เคี้ยวใบเมี่ยงเออ
เขาก็เนี่ยว่า เคี่ยว เอาเกียร์ใส่
เราวันนี้เราจะมีเมนู ยำใบเมี่ยงไหมครับ
นะ มีเนาะ
อ่าต้องลองดูต้องลองได้ลองชิมนะเพราะว่ามาถึงที่แล้วต้องได้ลองชิมยำใบเมี่ยงดูนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันได้อาหารมื้อเย็นวันนี้นะครับผม
เนี่ย ตอนเย็นนี่เนาะ เนาะ ยำแม่เมี่ยง เนาะ
ลองชิมใบเมี่ยงกันดูว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมหาใบอ่อนๆก่อน แบบยอดนี้เลย นี่นะครับ ใบเมี่ยงก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตของบ้านป่าเมี่ยง เป็นรสชาติที่ ขมแล้วก็ฝาดนะครับแต่ว่ามีกลิ่นที่เป็นกลิ่นหอมเนี่ยเฉพาะตัวเลยใครที่มาเที่ยวเนี่ยลองมาแวะชิมดูแล้วก็ลองมาเที่ยวชมสวนเมี่ยงในพื้นที่รอบๆหมู่บ้านดูนะครับก็สดชื่นสบายตาดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมภายในหมู่บ้านกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
บ้านป่าเมี่ยงชุมชนเล็กๆ มีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับ มีโรงเรียน มีร้านอาหาร ร้านกาแฟของคนในชุมชน ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถเดินชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านได้นะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบ เขามีสตรีทอาร์ตที่เป็นภาพวาดแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในชุมชน สามารถมาถ่ายภาพได้ทุกมุมเลยครับ
ที่บ้านป่าเมี่ยงนะครับเขาก็มีธรรมชาติที่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่บ้านป่าเมี่ยงเนี่ยถือว่าจะได้รับความสดชื่น สูดอากาศไปแบบเต็มปอดเลยภายในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีลำธารเล็กๆที่อยู่โดยรอบหมู่บ้านเลย แล้วก็มีเนี่ยน้ำไหลเย็นตลอดทั้งปีเลยนะครับ หลังที่พักของเราเองก็มีลำธารแบบนี้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ที่บ้านป่าเมี่ยงเองก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งป่าต้นน้ำของแม่น้ำวังด้วยนะครับ พามาดูบรรยากาศริมลำธารบริเวณด้านหลังที่พักของเราเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นน้ำตกบริเวณด้านหลังที่พักของเรา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโฮมสเตย์ที่มีน้ำตกอยู่หลังบ้านเลยนะครับผม
ที่บ้านป่าเมี่ยงเขามีโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีประมาณ 20 แห่ง บริหารโดยคนในชุมชนเอง ราคาหลักร้อยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยหลักล้านเลยครับ วันนี้เราพักกันที่ทานริมผาโฮมสเตย์ครับ ที่นี่ห้องพักอยู่ริมลำธารเลย ตอนนอนก็จะได้ยินเสียงน้ำคอยกล่อมเราด้วย โฮมสเตย์ทุกหลังก็จะมีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าไว้บริการนะครับ รับประทานอาหารไปชมเสียงน้ำตกจากธรรมชาติไป ก็เพลินดีเหมือนกันครับ
นี่นะครับยำใบเมี่ยงของเรานะครับ คุณแม่ที่เรามาพักที่โฮมสเตย์เนี่ยก็ทำให้ลองรับประทานดูเป็นอีกหนึ่งอาหารขึ้นชื่อของที่บ้านป่าเมี่ยงนะครับ ใครที่มาเที่ยวบ้านป่าเมี่ยงเนี่ยก็อย่าลืมมาลองชิมยำใบเมี่ยงดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับใบเจ้าตัวใบเมี่ยงเนี่ยมีรสชาติขมๆแล้วลองมาทานกับปลากระป๋องเนี่ยแล้วมายำเนี่ยจะมีรสชาติยังไงก็ต้องมาลองชิมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าเมี่ยงคอฟฟี่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าวิวสวยงามมากนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นมาด้านบนเนี้ยจะสามารถมองเห็น วิวหมู่บ้านได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ที่บ้านป่าเมี่ยงเองนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟเช่นเดียวกัน เพราะว่าที่เนี่ยมีพื้นที่ปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้ามากเลยนะครับ เยอะแยะเลยเต็มดอยไปหมด โดยสภาพพื้นที่เนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกิน 1,000 เมตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถให้ผลผลิตได้ดี พี่น้องประชาชนเองนอกจากจะปลูกเมี่ยงแล้วนะครับ ก็มีการปลูกกาแฟเนี่ยแซมอยู่ตามต้นไม้ร่มไม้ต่างๆ เต็มดอยไปหมดเลยนะครับ ใครที่มาที่บ้านป่าเมี่ยงเนี่ยจะต้องมาลองชิมกาแฟพันธุ์อาราบิก้าของบ้านป่าเมี่ยงดู ถ้าหากว่ามาที่บ้านป่าเมี่ยงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาลองจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวที่ป่าเมี่ยงคอฟฟี่นะครับ
ไปกันต่ออีกหนึ่งสถานที่สุด unseen ของจังหวัดลำปางที่หลายคนอาจจะเคยมาแล้วหรือว่าเคยเห็นผ่านตาบ้างนะครับ พาไปกันที่วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์หรือวัดที่มีเจดีย์องค์เล็กๆสีขาวบนยอดดอยสูงที่สูงเสียดฟ้าเลย จะเป็นยังไงตามผมมากันเลยครับ
PRD3 GO OUT นะครับ ตอนนี้เราพามาที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ ที่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีสถานที่สุด unseen ของจังหวัดลำปางนะครับ หลายคนจะเคยเห็นภาพเจดีย์องค์เล็กๆขาวๆบนยอดเขายอดดอยนะครับ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนเนี่ยมากันที่วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์หรือว่าวัดพุทธบาทสุทธาวาสนะครับ แต่ว่าใครที่มาเที่ยวเนี่ยแนะนำว่าให้จอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้บริการรถรับส่งจากทางวัดขึ้นไป เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมีความคดเคี้ยว แล้วก็มีทางที่แคบนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยแนะนำว่าให้จอดไว้ด้านล่าง แล้วก็ใช้บริการรถรับส่งจากทางวัดขึ้นไปนะครับ เรารู้สึกว่าเป็นทางที่โหดพอสมควรนะครับ พี่ๆเจ้าถิ่นเนี่ยเขาสามารถพาเราขึ้นมาส่งยังจุดที่จะต้องเดินเท้าขึ้นไปบริเวณที่เป็นองค์เจดีย์นะครับ ถึงแม้ว่าทางจะโหดหน่อย แต่ถ้าหากว่ามาเห็นวิวระหว่างทางสองข้างทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิวที่สวยงามนะครับ ได้ adventure ไปอีกแบบหนึ่ง ข้างบนเนี่ยเป็นลานจอดรถก็จริง แต่ว่าระหว่างทางที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางที่แคบแล้วก็คดเคี้ยวนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะขึ้นมาจะต้องจอดรถไว้ด้านล่าง แล้วก็ใช้บริการรถรับส่งจากทางวัดขึ้นมานะครับ ค่าเข้าชมวัดแล้วก็ค่ารถต่างๆ คนละ 120 บาทนะครับ รวมค่าเข้าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้ด้วย ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของกรมอุทยานนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเดินมาจากลานจอดรถเนี่ยก็จะถึงจุดที่เป็นทางเดินบันไดขึ้นเจดีย์ลอยฟ้ายอดดอยพระบาทนะครับ มีระยะทางประมาณ 540 เมตร แล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่มีห้องสุขา ท่านใดที่มาเที่ยวจะต้องทำธุระจากจุดนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน การเดินทางขึ้นไปบนยอดดอยนะครับ มีทั้งหมด 15 จุดด้วยกันบริเวณนี้เป็นจุดแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยตามทางก็จะมีศาลาพัก แล้วก็มีจุดพัก ข้อควรระมัดระวังนะครับในการเดินขึ้นไปชมเจดีย์ลอยฟ้ายอดดอยพระบาทเนี่ยเส้นทางมีความลาดชันมาก ต้องเดินขึ้นเขาตลอดทางเลย ไม่เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าผู้มีโรคประจำตัวที่อาจจะมีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ห้ามแต่ว่าไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับ เพราะอาจจะเหนื่อยหอบได้ การเดินขึ้นเนี่ยมันต้องเดินขึ้นเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตลอดทางเลยจนถึงยอดดอยพระบาทนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ 540 เมตรนะครับ ด้านบนจะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ 200 เมตร เราจะถึงด้านบนยอดดอยกันนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำมาก ไม่ได้ชุ่มฉ่ำเพราะฝนนะ แต่ชุ่มฉ่ำด้วยเหงื่อนะครับ เดินผ่านมา 340 เมตร จากทางจุดทางขึ้นที่เป็นบันไดนะครับ เมื่อสักครู่นี้เขาก็จะมีจุดแวะพักที่เป็นศาลานะครับ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินเนี่ยติดอยู่ตลอดทางเลยนะครับ อันนี้เราแนะนำ สังเกตป้ายนะครับ แต่ละจุดว่าจะมีเขียนว่าจุดแวะพักที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ติดอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่า อีกประมาณ 200 เมตรของเราที่จะถึงบนยอดดอยแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหน แต่ว่าระหว่างทางที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้วิวสวยงามมากเลยนะครับ จะเป็นยังไงด้านบนนะครับ ไป ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณยอดดอยพระบาทแล้วนะครับ ที่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งยอดดอยที่มีความงดงาม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ Unseen ของจังหวัดลำปาง มีความสูงเนี่ยมากกว่า 838 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยประดิษฐานองค์เจดีย์ต่างๆ ที่อยู่บนยอดเขายอดหินนะครับ ซึ่งมีความงดงามแล้วก็สวยงามเลย ด้านล่างก็จะมองเห็นวิวทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของอำเภอแจ้ห่มนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของอำเภอเมืองปาน ซึ่งใครที่มาเที่ยวจังหวัดลำปางเนี่ยอย่าลืมแวะมานะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนจุดชมวิวขององค์พระธาตุแล้วก็ด้านบนของศาลาสวดมนต์กันนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีความเงียบสงบ แล้วก็น่ามาพักผ่อนหย่อนใจปฏิบัติธรรมทำสมาธิกันที่นี่เลยทีเดียวนะครับ
วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์หรือว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดงหรืออีกชื่อก็คือวัดพุทธบาทสุทธาวาสหรือชาวบ้านทั่วไปเรียกแถวนี้ว่าดอยปู่ยักษ์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านกับพระสงฆ์นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็โดดเด่นจนดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากเดินทางมาเที่ยวนะครับคงหนีไม่พ้นวิวของเจดีย์องค์เล็กๆสีขาวๆสร้างขึ้นบนยอดภูเขาสูงเสียดฟ้าล้อมรอบไปด้วยทิวเขาที่สวยงามครับใครที่กำลังวางแผนเที่ยวถ้ามาลำปางแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนลองมาเที่ยวที่วัดเฉลิมพระเกียรติลำปางกันดูครับรับรองว่าเด็ดสมกับเป็นสถานที่สุด Unseen จริงๆเลยครับ ลำปางเป็นอีกหนึ่งปลายทางฝันของใครหลายๆคน แล้วก็ยังมีสถานที่สุด Unseen อีกมากมาย ให้เราได้ไปสัมผัสกันครับ เมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม สวยไม่แพ้ที่ไหนเลย ยังคงรอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเยือนอยู่ครับ ปิดซีซั่นนี้กับ PRD3 GO OUT ได้พาทุกคนไปเยือนสถานที่ที่บางคนยังไม่เคยไป สถานที่ที่มีความเป็นมาที่หลากหลาย หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ไว้มาออกเดินทางด้วยกันใหม่กับ PRD3 GO OUT ซีซั่นหน้า สำหรับซีซั่นนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ